Audio Jungle. Audio Jungle.
การดำเนินงานระบบประกันคุณภาพภายในสถานศึกษา โรงเรียนชุมชนวัดสันป่าลาน สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 1 องค์ประกอบที่ 1 การกำหนดมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนชุมชนวัดสันป่าลานได้มีการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อร่วมกันวิเคราะห์มาตรฐานการศึกษาและตัวบ่งชี้ เพื่อการประกันคุณภาพภายในของสถานศึกษา ตามประกาศกระทรวงศึกษาธิการ ได้ดำเนินการจัดทำประกาศค่าเป้าหมายแต่ละมาตรฐานและตัวบ่งชี้ โดยได้รับความเห็นชอบจากคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน และมีการประชาสัมพันธ์ให้ผู้เกี่ยวข้องทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษาได้รับทราบทางเพจของโรงเรียน องค์ประกอบที่ 2 การจัดทำแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ที่มุ่งเน้นคุณภาพตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนชุมชนวัดสันป่าลาน ได้มีการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อร่วมกันศึกษาวิเคราะห์สภาพปัญหา และความต้องการจำเป็นของสถานศึกษา กำหนดวิสัยทัศน์ พันธกิจ และเป้าหมายด้านต่างๆ โดยมุ่งเน้นที่คุณภาพผู้เรียน กำหนดการใช้งบประมาณและทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพ ให้สอดคล้องกับกิจกรรมหรือโครงการ ได้ดำเนินการเสนอแผนพัฒนาการจัดการศึกษาต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานให้ความเห็นชอบ จัดทำแผนปฏิบัติการประจำปีที่สอดคล้องกับแผนพัฒนาการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ได้ดำเนินการกำหนดปฏิทินการทำงานเพื่อกำกับติดตามการดำเนินงานตามแผนปฏิบัติการประจำปี และเสนอแผนปฏิบัติการประจำปีต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐานให้ความเห็นชอบ องค์ประกอบที่ 3 วิธีการดำเนินงาน กิจกรรม โครงการที่สอดคล้องกับมาตรฐาน โรงเรียนชุมชนวัดสันป่าลาน ได้มีการกำหนดวิธีการดำเนินงาน กิจกรรม โครงการที่สอดคล้องกับมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โดยใช้กระบวนการวิจัย หรือผลการวิจัย หรือข้อมูลที่อ้างอิงได้ ครอบคลุมการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา การจัดประสบการณ์การเรียนรู้ และการส่งเสริมการเรียนรู้ มีการวัดและประเมินผลการพัฒนาบุคลากร และการบริหารจัดการ โดยกำหนดบทบาทหน้าที่ เพื่อให้การดำเนินงานบรรลุตามวัตถุประสงค์ และเป็นไปตามปฏิทินที่กำหนด องค์ประกอบที่ 4 การติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนชุมชนวัดสันป่าลาน ได้มีการประชุมครูและบุคลากรทางการศึกษา โดยร่วมกันวางแผนเพื่อกำหนดภารกิจ ได้ดำเนินการจัดทำปฏิทินในการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา ระดับสถานศึกษา ดำเนินการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา ทั้งระดับบุคคลและสถานศึกษา ภาคเรียนละ1ครั้ง จัดทำรายงานเพื่อนำผลการติดตามตรวจสอบคุณภาพการศึกษา ไปใช้ประโยชน์ในการปรับปรุง พัฒนาการบริหารจัดการ การจัดการเรียนการสอน และการพัฒนาคุณภาพการศึกษา องค์ประกอบที่ 5 การประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา โรงเรียนชุมชนวัดสันป่าลาน ได้มีการกำหนดกรอบแนวทางการประเมินคุณภาพภายในสถานศึกษา มีการวางแผนที่ชัดเจน มีเครื่องมือที่ครอบคลุมมาตรฐานการศึกษาของสถานศึกษา ได้ดำเนินการประเมินคุณภาพภายในตามมาตรฐาน โดยใช้วิธีการที่หลากหลายและเหมาะสม องค์ประกอบที่ 6 การจัดทำรายงานประจำปีที่เป็นรายงานประเมินคุณภาพภายใน โรงเรียนชุมชนวัดสันป่าลาน มีการสรุปและจัดทำรายงานประจำปีที่เป็นรายงานประเมินคุณภาพภายในของสถานศึกษา ที่สะท้อนคุณภาพผู้เรียน และผลสำเร็จของการบริหารจัดการศึกษา ตามรูปแบบที่สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตากเขต 1กำหนด โดยมีการนำเสนอรายงานต่อคณะกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน เพื่อให้ความเห็นชอบ และมีการเผยแพร่รายงานต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสาธารณชนทางเพจของโรงเรียน เพื่อนำข้อคิดเห็นและข้อเสนอแนะ ไปพัฒนาสถานศึกษาอย่างต่อเนื่อง รางวัลเกียรติยศและผลงานดีเด่นในรอบปีการศึกษา 2565 โรงเรียนชุมชนวัดสันป่าลาน มีผลคะแนนระดับ AA ในการประเมินคุณธรรมและความโปร่งใสในการดำเนินงานของสถานศึกษาออนไลน์ ITA ประจำปีงบประมาณ 2565 ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การประกวดจัดทำมิวสิกวิดีโอ เพลงตากหนึ่งเขตสุจริต ทีมโรงเรียนชุมชนวัดสันป่าลาน ได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การประกวดกระทงสวยงาม ประเภทอายุไม่เกิน 15 ปี โครงการสืบสานงานประเพณีต้นกำเนิดกระทงสาย ประจำปี 2565 ซึ่งจัดโดยเทศบาลตำบลบ้านตาก ผลการทดสอบระดับชาติขั้นพื้นฐาน โอเน็ต ปีการศึกษา 2565 มีคะแนนเฉลี่ยระดับโรงเรียน สูงกว่าคะแนนเฉลี่ยระดับประเทศ จำนวน 3 รายวิชาได้แก่ ภาษาไทย คณิตศาสตร์ และวิทยาศาสตร์ ทั้งนี้เด็กชายชัยชกรบกแก้ว มีผลการทดสอบโอเน็ตในรายวิชาภาษาอังกฤษได้ 100 คะแนนเต็ม เด็กหญิงกชณัฐ สุระจันกุล นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับโล่รางวัลชนะเลิศ การประกวดวาดภาพจากดิน ระดับประถมศึกษา จากกรมพัฒนาที่ดิน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เด็กหญิงอภิชยาคงเมือง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ได้รับโล่รางวัลรองชนะเลิศอันดับที่ 1 การประกวดวาดภาพจากดิน ระดับประถมศึกษา จากกรมพัฒนาที่ดิน กระทรวงเกษตรและสหกรณ์